คุณผู้ชมคะในช่วงนี้เจ๊จะขอพาคุณผู้ชมมาที่กองถ่ายละครเรื่องต้มยำลำซิ่งซึ่งในวันนี้ยกกองมาถ่ายทำกันที่ท่าอากาศยานสุวรรณภูมิสร้างความแตกตื่นให้กับนักท่องเที่ยวที่ผ่านไปมาเป็นจำนวนมาก
คุณปออันนี้ชื่อปุ๊กค่ะชื่อปุ๊ก
เขามาแล้วมั้งครับ
อ๋อยังยังยังค่ะยัง
เขามาแล้วเขามาแล้วไม่ได้ไปไหนกันหรอกนักท่องเที่ยว
เออเออ นักท่องเที่ยวแตกตื่นนะไม่เท่าไหร่ แต่พนักงานในท่าอากาศยานนี่สิ งานการไม่ทำมาละเอาแต่มามุงดูนักแสดงกันยกใหญ่ แอะ เจ๊หวังว่าภาพเหล่านี้ คงจะไม่มีผลต่อโบนัสปลายปีนะคะพี่เอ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  คุณผู้ชมค่ะ ในการมาขอใช้สถานที่เพื่อถ่ายทำละครในวันนี้ทางทีมงานจำเป็นจะต้องกันพื้นที่ไว้ให้เป็นสัดส่วนเพื่อให้เกิดความเป็นระเบียบและไม่ให้มีใครเข้ามายุ่งวุ่นวายอาจจะเกิดความเสียหายต่อกองถ่ายได้
เราไม่เป็นหรอกเล่นไปงั้นแหละทำท่าโกโก้ กดอีเมล
ตายตาย กองถ่ายนะไม่เสียหายหรอก แต่เคาน์เตอร์ข้างเคียงเนี่ยลอยได้รับผลกระทบไปด้วยดูสิ ไปนั่งข้างในเคาน์เตอร์เขาเฉยเลย แอะพี่จิ๊กคะ สนิทกับเขาเหรอคะพี่ คุณผู้ชมคะ การยกกองมาถ่ายทำกันในที่สาธารณะอย่างสนามบินแห่งชาติครั้งนี้มีผู้คนมากมายนักแสดงหลายคนจึงต้องดูแลภาพลักษณ์ของตนเองเป็นพิเศษ เอ๊ะเอ๊ะ นั่งกับพื้นแบบไม่แคร์สายตาประชาชี แถมยังลงไปนอนที่เก้าอี้แบบไม่ห่วงภาพลักษณ์ เอ๊ะ ปอคะ มันจะสบายใจแบบไม่แคร์สื่อไปไหมคะปอออออ